อาจกลางคันก็เอา
ฟัน
เอ้าเมลฟอร์สกู
ไป โจมตี
วันพีซ
สกิล
เฮ้ย ตายคู่
เปล่าให้มันตายได้ให้มันตายไปเลย skill ไอเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าไอตัวที่สวมใส่มันอยู่อะ โจมตีใส่ monster อีกฝั่งอะมันสามารถสั่งสั่งเวยการ์ดใบนี้แล้วบังคับตายได้เลย
เอ้ย บังคับตายว่ะ
นี่สู้ต่อ คือที่มันที่มันทำลายกันเองไม่ใช่อะไรหรอก มันแย่งดาบกัน เออ
Comfort Ultra Fresh หอมสดชื่นสิบเท่า
อ่ะนี่นะ
เหงื่อออกแค่ไหนก็มั่นใจ
เอาหนึ่งใบกลับขึ้นมา อยู่ skill life point หมื่นสอง คือตราบตราบใดที่อีดาบอีดาบ normal คาไอ normal arm caliber ยังอยู่อ่ะ จะซื้อซูดได้ทุกเรื่อยๆเอ้าฮัลโหลฮัลโหล
หืม อ๋อ
อ๋อ
ใช่แม่งชอบเด้ง
หนึ่งเฟสหนึ่ง
Pot of Society
เฮ้ย Part of Society
เฮ้ย วันนายเท่ดีนี่
เฮ้ย มันชั้นเท่ดี เฮ้ยขโมย
มานี่จ้ะ
เอ้า
ตีเลย
อืม
สมได้ว่ะยังไม่ตาย
ขอบวกมันแต่ แล้วประเด็นคืออีตัวนี้คือตัวที่เก่งที่สุดในเด็กไปแล้วนะ
<laughs>
ตัวที่เป็นเอาไปอะ <laughs> ตัวที่เป็นเอาไปอ่ะ ซูด อุ้ยเอฟเฟกต์เต็มเลยว่ะ เอาซูดก่อน ซูด ให้ซูดปะจ๊ะ ให้เออให้ซูดอ่ะ อืม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เอา เจ็บ กิ้ว พิชั่นซัมเมียว ทำลายสกิล กลับมา สกิล ฟัน
เฮ้ย ไปทีละใบหน่อยไม่รู้ฟอร์ดกู
สเปเชียลซัมมอน